สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับอาร์ตจากช่อง ArtBake คลิปนี้จะชวนทุกคนนะครับมาทำขนมปังนะครับอร่อยๆตัวหนึ่งนะครับ เป็นขนมปังไส้ถั่วดำเชื่อมนะครับ ตัวแป้งเนี่ยนุ่มแล้วก็ไส้เนี่ยหวานไม่มากนะครับ อร่อยมาก ก่อนจะไปทำฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
อันนี้เป็นถั่วดำนะครับที่ผมต้มจนนิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเชื่อมนะ ถั่วดำ500 กรัม ผมจะใส่น้ำตาลประมาณ 250 กรัม นะครับ ทีนี้นะครับเวลาที่เราทำเนาะเราก็ ต้มอย่างเงี้ย นะครับ ปล่อยให้น้ำตาลเขางวดลง นะปล่อยให้น้ำเขางวดลงกว่านี้ นะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวผมจะต้มทิ้งไว้อย่างนี้ นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเสร็จแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน อันเนี้ยก็จะได้ลักษณะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวงวดกว่านี้แล้วผมก็จะทิ้งไว้ให้เย็นแลบแล้วก็แช่เย็น นะครับ แล้วก็ เวลาจะใส่ในขนมปังก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง โอเคครับ
ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของแป้งโดนะครับ ก็จะมีแป้งขนมปังแล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ ใส่รวมกันไว้ ของเหลวจะมีนมจืดแล้วก็ไข่ไก่ เนยนะครับ เนยจืด ยีสต์ แล้วก็เกลือครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูต่อที่เครื่องกันครับ ใส่ส่วนผสมของแห้งเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็เปิดเครื่องให้ส่วนผสมของแห้งกระจายตัว ส่วนผสมของแห้งนะครับ ของแห้งกระจายตัวดีนะครับ เราก็ใส่ของเหลวลงไป นวดต่อนะครับ จนส่วนผสมเนี่ยจับตัวกัน ส่วนผสมจับตัวกันนะครับ ผมจะใส่ยีสต์ลงไป จากนั้นก็นวดต่อประมาณ 2-3 นาทีนะครับ ให้ยีสต์กระจายตัว โอเค ยีสต์กระจายตัวดีก็ตามด้วยเกลือครับ ใส่เกลือผมจะนวดต่ออีกประมาณ 3-5 นาที ครบเวลานะครับ ก็จะลองเช็คนะครับ เช็คโครงสร้างของโดดูว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ อันนี้ผมจับนะครับ โดผมค่อนข้างนุ่มมือแล้วนะครับ แบบนี้ผมจะใส่เนยจืดลงไปเลย ก็ขึงให้ได้ฟิล์มระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่เนยจืดลงไป จากนั้นนะครับนวดต่อนะเราก็จะนวดส่วนผสมต่อจนได้ฟิล์มเลย ส่วนผสมนะครับรวมตัวกับโดนะครับแล้วก็เริ่มเนียนแล้วก็ไต่ตะขอขึ้นมา ทีนี้ลองเช็คโครงสร้างของโดดูอีกครั้งหนึ่ง จับขึงฟิล์มออกนะครับเอามือชุบน้ำนิดนึงเนาะแล้วก็จับขึงฟิล์มออก ได้แบบนี้นะครับประมาณนี้ผมโอเคแล้ว เราก็จะตักโดแล้วก็พักไว้ในภาชนะหรือว่ากล่องนะครับกล่องหรือภาชนะที่พักแป้งโดเนี่ยก็ทาด้วยน้ำมันหรือว่าไขมันบางๆเอาไว้ก่อน นะกันติด รวบ นะครับรวบให้โดมีผิวเรียบตึง จากนั้นก็ พักไว้นะครับเราจะปิดฝาแล้วก็จะพักโดไว้ประมาณ60นาทีนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเอาโดมาตัดแบ่ง โอเคครับ ครบเวลาแล้วนะครับ ได้แบบนี้นะครับ โรยแป้งกันติด ครับเทแป้งโดลงบนโต๊ะ จากนั้นนะครับก็โรยแป้งกันติดด้านบนอีกนิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะได้ทำงานง่ายขึ้นผมจะแผ่แป้งโดออกนะครับให้มีความหนาใกล้เคียงกัน จากนั้นก็จะตัดนะครับตัดแป้งโดเป็นก้อนละประมาณ 60-70 กรัม แล้วก็ชั่งนะครับ ตัดจนครบนะพอตัดจนครบผมจะพรีเชฟเป็นทรงกระบอก ค่อยๆรวบเข้ามาครับ เก็บไป เก็บไปให้สนิทนะครับแต่ว่าไม่ต้องขึ้นรูปแน่นมากจนเกินไป ได้แบบนี้เราก็วางเรียงพักเอาไว้ครับ นะฮะ ขึ้นรูปหลวมๆนะครับ ค่อยๆรวบเข้ามา เก็บไป ทำจนครบนะครับผมก็จะคลุมหน้าแล้วก็จะพักโดไว้ประมาณ 15-20 นาทีหลังจากนั้นเราจะเอาแป้งโดมาขึ้นรูปจริงกันครับ ครบเวลาแล้วนะครับ แป้งโดก็นิ่มมือและรีแลกซ์ดีแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นไส้ถั่วดำเชื่อมนะครับที่ผมพักจนเย็นแล้วก็แช่ตู้เย็นเอาไว้นะครับเขาก็ยังเป็นเม็ดๆอยู่ นะเวลาที่เคี้ยวไปเนี่ยก็จะเป็นแบบเม็ดๆมี texture อร่อยมาก นำแป้งโดมาขึ้นรูปจริงกันครับ โรยแป้งกันติด จากนั้นนะครับก็รีด นะครับค่อยๆใช้ไม้คลึงไปนะครับ ถ้าติดก็โรยแป้ง พยายามอย่าโรยแป้งเยอะจนเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าโรยแป้งเยอะจนเกินไปเนี่ยขนมปังเราอาจจะกระด้างแล้วก็ที่สำคัญจะขึ้นรูปยากนะครับคือห่อไม่ค่อยติด แผ่แป้งโดออกนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ไส้ นะเห็นไหมครับว่าไส้ยังเป็นเม็ดๆอยู่เลย กระจายให้ทั่วนะครับ โอเค จากนั้นนะครับก็ม้วน นะม้วนมานะครับ ค่อยๆม้วน ค่อยๆม้วน พอถึงสุดท้ายเราก็จะเก็บปลายนะครับ พยายามเก็บปลายให้สนิทนะครับ ถ้าเราเก็บปลายไม่สนิทเนี่ยเวลาที่เราเอาไปอบนะครับ มีโอกาสที่แป้งโดนะครับจะฉีกขึ้นมาได้ นะ ประมาณนี้นะครับ ได้แบบนี้ โอเค วางเรียงพักเอาไว้ครับ ทำจนครบนะครับ ผมจะคุมหน้าแล้วก็จะพักแป้งโดเนี่ยเอาไว้ประมาณอีก 40-50 นาที ผ่านไปสัก 30-40 นาทีก็จะวอร์มเตานะครับ ไฟประมาณ 190 องศาครับ เดี๋ยวครบเวลาแล้วเรามาดูกัน โอเค ครบเวลาแล้วนะครับ ผมจะทาหน้าด้วยไข่ไก่นะครับ ผสมนมนะครับ หรือว่าเอ็กวอช สัดส่วนที่ผมใช้ก็คือไข่1ฟองกับนมจืดประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ ถ้าใครชอบสีเข้มก็ใช้นม 1 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็กรีดนะครับ ผมจะกรีดหน้าแต่งหน้าเขานิดนึง นะครับ ถ้าใครไม่มีมีดโกนอย่างผมนะครับ ใช้มีดปลายแหลมก็ได้นะครับ กรีดจนครบ เอาขนมปังเข้าอบกันครับ ผมจะอบขนมปังด้วยไฟ 190 องศา เป็นเวลา 10-15 นาที นะ เดี๋ยวอบเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูสีแล้วก็หน้าตาเขา กลิ่นหอมมากเลยครับ ขนมปัง เอาขนมปังออกจากเตานะครับ ครบเวลาแล้ว จากนั้นก็ตักนะครับ พักบนตะแกรงให้เย็นสนิทเนาะ ให้เย็นก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาชิมรสชาตินะครับ โอเคครับ
ตอนนี้นะครับตัวขนมปังนะครับถั่วดำเชื่อมของผม ก็เริ่มเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองชิมรสชาติดูนะครับ นุ่มมากนะครับ หอมนะ นี่เห็นไหมไส้ ครับ เวลาขนมปังนะครับ เวลาที่เขาอบออกมาใหม่ๆเนี่ย เป็นธรรมดาที่เปลือกเขานะครับ จะมีความแข็งนิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวเวลาพอเราพักให้เขาเย็นเก็บใส่ถุงอย่างเงี้ยเขาก็จะนิ่มนะครับ กลับมานิ่มเหมือนเดิม เนาะโอเค ครับ โอเค นี่ก็เป็นไส้ถั่วดำเชื่อม นะครับ ลองชิมรสชาติกัน หอม หลังจากที่ชิมรสชาติไปนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวแป้งเนี่ยนุ่มแล้วก็มีความหนึบเล็กๆนะครับ อร่อยมาก หอมนะครับ แล้วก็รสชาติของตัวแป้งนะครับ จะมีความหวานไม่มากเนาะ ตัวไส้เนี่ยนะครับที่ผมเชื่อมนะครับ ผมก็จะเชื่อมให้เขามีรสหวานออกมานิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ได้หวานมาก ถ้าเพื่อนๆชอบความหวานมากกว่านี้ตอนที่เราเชื่อม ถั่วดำเนี่ยเราสามารถเพิ่มน้ำตาลไปได้อีกนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ลองทำดูนะครับ ครั้งที่แล้วทำถั่วแดงแล้วนะครับ ครั้งนี้มาถั่วดำบ้างนะครับ นะ โอเคครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ อร่อยจริง